คำพท์เกี่ยวกับเครื่องใช้สำนักงานเครื่องใช้สำนักงานจิมบูยองิจิมูิเก้าอี้อิสอิส เครื่องปรับอากาศเอ,อร์กองเอร์กองดินสอเอ,อ,นเอ,อน็นคิซเอ,อ็นคิซที่ใส่ดินสอ 鉛筆立て、鉛筆立て、テイラウリンソ鉛筆削り、鉛筆削り、バカー、ピン、ピン。 ที่ใส่ปากกาเตนตาเตะเตนตาเตะพรมคาร์พีตตคารตโตตมุดภพย์ภพยอ คลิปหนีบกระดาษคลิปคลิปไม้บรรทัดจ้องนิจ้าเครื่องถ่ายเอกสาร コピー機、コピー機、コンピューターコンピューターコンピューターエカサン書類書類 เทปใสเซโลเทปเซโลเทปชั้นวางของตระดานะาเครื่องทำความร้อนฮีเตอร์ くんきゅうでんたく。電卓電卓 โทรศัพท์เครื่องโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลทาศน์กล้องทาศน์กล้องที่เจาะกระดาษ่องจิตันจิ ลิ้นชักฮกิดัชกแฟมไฟลลตู้ใส่เอกสาร ファイルキャビネット、ファイルキャビネット。ッホチキス、ホチキス。 ที่ใสน่นามบารแฟ้มนามบารเมชีเนเมชีเน่หนังยางวากุมวากุม